จ้าพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนมาอีกแล้ว เมนูผักต้มจ้า น้ำปลาแดกล้นจ้ะน้ำปลาแดก อันนี้มีเมนู คือเก่าจ้ะอันนี้ อันนี้ก็เป็นเหลือของเหลือเมื่อวานนี้ แล้วก็มีเพิ่มอยู่ปลาทูจ้ะ อันนี้น้ำพริกผงจ้ะพริกผงพริกถั่วจ้ะ ผักต้มคือเก่าพี่น้อง จักว่าจะกินอีหยังกินอันนี้ละจ้ะมันจะได้บ่มี จะได้มีแฮงกินจั่งซี้แล้วเด้อพี่น้องเด้อมันกินง่ายๆ กินยากหลายก็บ่ดีจ้ะ เอาในนี่แหละเฮากินอันแนวหมูแนวไก่แนวลาบบ่ได้แม้จ้ะพี่น้องเฮาก็ต้องกินแนวนี้ละจ้ะ แนวผักแนวต้มเนี่ยจ้ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อเมนูน้ำพริกเด้อจ้ะ น้ำพริกผักต้มคือเก่าจ้าพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนเด้อมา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 กินนำกันจ้า กินอันนี้แล้วมันจังแซ่บเนาะพี่น้องเนาะมันจังมีแฮงจ้ะ ไปกินแนวยังเอนั่นเฮากินบ่ได้ก็บ่มีแฮงจ้ะแถมสิเป็นไขมันข่อยอีกคันผู้ใดกินได้ก็ยกมือแน่ยกมือขอให้กินขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าโอ้ยเว้าผิดๆถูกๆลิ้นพันแล้วจ้ะหิวข้าวพี่น้องบ๊ายบายเด้อจ้า